สวัสดีครับ ผมชื่อไทเกอร์นะครับและนี่คือช่อง Thai Winner ที่จะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดแล้วก็การทำธุรกิจนะครับวิดีโอนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนแผนธุรกิจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับก็คือเราอยากจะเริ่มเขียนแผนธุรกิจหรืออยากจะเริ่มทำธุรกิจเนี่ยเราจะเริ่มวางแผนยังไงดี เพราะฉะนั้นในวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนแต่พื้นฐานนะครับว่าเราอยากจะทำแผนธุรกิจเนี่ยเราต้องมองในมุมมองไหนบ้างเราต้องเตรียมตัวหรือว่าเตรียมข้อมูลในส่วนไหนบ้างนะครับ สิ่งแรกที่ต้องพูดกันนะครับก็คือเรื่องแผนธุรกิจเนี่ยมันสามารถใช้ได้หลายอย่างนะฮะบางคนก็เขียนแผนธุรกิจไปเป็นรายงานส่งอาจารย์นะครับบางคนก็เขียนแผนธุรกิจมาเพื่อขอกู้เงินธนาคารหรือว่าขอสินเชื่อนะครับหัวข้อในวันนี้เนี่ยก็คือการเขียนแผนธุรกิจสำหรับการเอาไปใช้จริงนะครับคือเราเป็นเจ้าของธุรกิจอะเราอยากจะเริ่มลงทุนเริ่มทำงานหรือว่าเริ่มทำธุรกิจเลยเนี่ยเราต้องวางแผนยังไงบ้างซึ่งในวิดีโอนี้นะครับผมก็จะแบ่งออกมาเป็นแผนธุรกิจ4ส่วนนะครับเรื่องของการตลาดนะครับเรื่องของการวางแผนแล้วก็กลยุทธ์เรื่องของคนนะฮะแล้วก็เรื่องของการเงินแล้วก็ผลตอบแทนนะครับหัวข้อแรกที่จะพูดกันนะครับก็คือเรื่องของการตลาดนะครับในโลกของแผนธุรกิจนะครับเรื่องของการตลาดก็คือเรื่องของกลุ่มลูกค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเรานั่นเองก็คือการตีโจทย์ก่อนที่จะเริ่มขายนะครับว่าคนอยากจะซื้อสินค้าเรามากแค่ไหนอยากจะซื้อที่ราคาเท่าไหร่แล้วก็เขาอยู่ในช่องทางไหนกันนะครับตอนเริ่มต้นนะครับเราเริ่มแค่2อย่างก็พอนะครับว่าสินค้าเราเป็นแบบไหนแล้วก็กลุ่มลูกค้าเราคือใครนะครับธุรกิจส่วนมากไม่ต้องวางแผนเป๊ะๆก็สามารถเริ่มต้นขายได้นะครับบางคนเนี่ยถ้าโชคดีหน่อยหรือว่ามีเซนส์ดีหน่อยนะครับก็คือสามารถขายได้ทำกำไรได้เยอะตั้งแต่ตอนแรกเลยด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามถ้าเราอยากจะวางแผนกันจริงนะครับเราก็ต้องวางแผนกันประมาณ4ระดับนะครับก็คือเรื่องของการตลาด 4P นะในส่วนนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดเยอะเพราะว่าผมเคยทำวิดีโอมาเยอะแล้วแล้วก็เคยเขียนบทความมาด้วยนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปอ่านได้ดังนี้เลยนะแต่ว่าการตลาด 4P เนี่ยก็จะแบ่งมาเป็นประมาณ4อย่างนะครับคือกลุ่มลูกค้าเราเนี่ยเขาชอบผลิตภัณฑ์แบบไหนนะฮะซื้อของที่ราคาเท่าไหร่อยู่ช่องทางไหนแล้วก็ได้รับข้อความหรือว่าชอบรับข้อความแบบไหนกันนะครับถ้าตี4อย่างนี้ได้เนี่ยแผนการตลาดเราก็จะชัดเจนในระดับหนึ่งนะแต่ว่าโดยรวมแล้วมันก็คือเรื่องของการทำความเข้าใจลูกค้าว่าก่อนที่เราจะเริ่มเขียนแผนธุรกิจเนี่ยเราได้ออกไปคุยกับลูกค้ามากแค่ไหนแล้วเรารู้หรือยังว่าตอนนี้เนี่ยลูกค้ากลุ่มนี้เขาชอบสินค้าแบบไหนแล้วก็เขาซื้อของที่ประมาณช่องทางไหนนะครับเอาเป็นว่าในช่องนี้นะครับก็จะมี playlist เกี่ยวกับเรื่องการตลาดอยู่เยอะนะครับถ้าใครสนใจเรื่องไหนเนี่ยก็สามารถไปดูได้เลยนะ อย่างไรก็ตามนะครับเวลาเรามีปัญหาเรื่องการเขียนแผนการตลาดเนี่ยส่วนมากมันจะมากับคำว่าเราไม่รู้จักลูกค้าเราดีมากพอนะครับซึ่งถ้าเราเริ่มต้นเนี่ยไม่รู้จักลูกค้ามันก็ไม่เป็นไรครับเราก็แค่ออกไปเก็บข้อมูลมากพอนะฮะแต่ว่าการออกไปเก็บข้อมูลเนี่ยสำหรับบางคนโอเคต้องใช้เวลา3เดือน6เดือนสำหรับบางคนนะครับถ้าทำในสินค้าที่ตัวเองรักอยู่แล้วตัวเองแบบมีความรู้อยู่แล้วหรือว่าตัวเองเคยทำงานด้านนี้มาอยู่แล้วเนี่ยมันก็อาจจะทำได้ง่ายมากหน่อยนะครับเราก็พยายามเปรียบเทียบในรูปแบบที่เหมาะสมกับตัวเราก็พอนะฮะหัวข้อที่2นะครับก็คือเรื่องของกลยุทธ์แล้วก็เรื่องของการทำธุรกิจนะฮะในโลกที่ง่ายที่สุดนะครับผมมีสินค้าอยู่1อย่างเนี่ยผมเอาออกไปยื่นให้ลูกค้าเลยลูกค้าซื้อมันก็จบนะครับอย่างไรก็ตามนะครับพอมาในโลกแห่งความจริงเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของคู่แข่งใช่ไหมครับหรือว่าสินค้าทดแทนนะครับบางครั้งเรามีสินค้าไม่พอนะครับเราไปขายออนไลน์หรือไปขายที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็มีสินค้าอื่นให้เปรียบเทียบซึ่งมันก็กลายเป็นว่าทำไมเขาต้องมาซื้อสินค้ากับเราด้วย คำตอบก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ต้องมีกลยุทธ์ธุรกิจด้วยนะครับ ในหัวข้อนี้เนี่ยผมจะแบ่งออกมาเป็นประมาณ 3 รูปแบบนะครับ ก็คือเรื่องของความแตกต่างนะครับ การเจาะกลุ่มลูกค้า แล้วก็ความได้เปรียบทางธุรกิจ อย่างแรกก็คือเรื่องของความแตกต่างนะครับ ในโลกการตลาดก็คือคู่แข่งเป็นสีแดง เราเป็นสีฟ้า โอเค เราแตกต่าง ลูกค้าก็มาซื้อกับเรา เพราะว่าเขาชอบในความแตกต่างของเรานะฮะ แต่ว่าในภาษาธุรกิจเนี่ยมันจะไม่ได้เปรียบเทียบได้ง่ายขนาดนั้นนะ โดยรวมแล้วนะครับความแตกต่างในรูปแบบของธุรกิจก็คือเรื่องของโครงสร้างธุรกิจนะครับ แล้วก็ความแตกต่างทางด้านผลิตภัณฑ์นะฮะ ทีนี้นะครับโครงสร้างต่างนะครับผลิตภัณฑ์ต่างเนี่ยรูปแบบการทำธุรกิจมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ คือเวลาเราทำธุรกิจอ่ะถ้าเรามีสินค้าราคา 100 บาทเหมือนกับคู่แข่งอ่ะเราจะไม่เอามาขายในราคา 90 บาทนะครับ เพราะว่ามันคือการตัดราคา แล้วมันก็จะทำให้เกิดการตัดราคาต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนกำไรเหลือเป็นศูนย์นะครับ ความแตกต่างของการทำกลยุทธ์ธุรกิจนะครับมันจะซับซ้อนกว่านี้ประมาณ 1-2 ระดับนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติเราบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยสินค้าเนี้ยมันขายในตลาดประมาณ 100 บาทอะแล้วเรามองว่ามันมีตลาดข้างล่างที่มันสามารถซื้อได้ในราคา 70 บาท 80 บาทนะฮะ ในสิ่งนี้เราจะไม่เอาของเดิมมาขายในราคาต่ำกว่าเดิมใช่ไหมครับ เหมือนที่ผมเคยบอกไว้ สิ่งที่คนในโลกธุรกิจทำก็คือ ไปผลิตสินค้าใหม่มาที่มันมีต้นทุนต่ำกว่าที่สามารถขายได้ในราคาต่ำกว่านะครับ หรือไม่ก็ถ้าเป็นแบบคนซื้อมาขายไปทั่วไปเนี่ยก็คือการเปลี่ยนซัพพลายเออร์ไปหาสินค้าเจ้าใหม่ที่อาจจะมีคุณภาพลดลงมาหน่อย แต่ว่าสามารถขายในตลาดที่ล่างกว่าได้นะฮะ เช่นเดียวกันครับ ถ้าเรามองว่ามันมีตลาดบนที่สามารถขายได้ในราคาแพงกว่านี้เราก็จะไม่เอาสินค้าเดิมไปขายในราคาแพงใช่ไหมครับ เราก็ต้องไปหาสินค้าใหม่ที่มันมีคุณภาพมากกว่า หรือว่ามีบริการมากกว่า ไปขายในตลาดที่ดีกว่ามีแรงจ่ายมากกว่านะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็ไม่ได้เรียบง่ายขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าในโลกของธุรกิจมันก็แบบเป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆด้วยนะครับ ตัวอย่างง่ายๆก็คือบางทีเนี่ยเราก็เอาเทคโนโลยีหรือว่า IT ต่างๆ มาช่วยได้นะครับ เพื่อทำให้ต้นทุนหรือว่าราคาสินค้าเราเนี่ยลดลงนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ อย่างบริษัท Flash Express นะครับ ก็คือบริษัทขนส่งที่มีราคาหรือว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างน้อยนะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับ คือ 20 บาท 30 บาทเนี่ยก็สามารถส่งของได้แล้วนะ เปรียบเทียบกับเจ้าใหญ่ๆเจ้าอื่นๆเนาะที่มันจะราคามากกว่านี้นะครับ บางเจ้าก็ 60 บาท 70 บาทก็มีเหมือนกัน ทีนี้เนี่ยแฟลชเขาทำยังไงให้ไหมครับเขาถึงจะสามารถคิดราคาแบบน้อยได้นะฮะคำตอบก็คือโครงสร้างธุรกิจเขาเกื้อหนุนให้สามารถทำแบบนี้ได้ ในตอนแรกนะครับโมเดลของ Flash ก็คือเขาไม่มีหน้าร้านใช่ไหมครับเขาให้มอเตอร์ไซค์วิ่งไปเอาของกับลูกค้า พอไม่ต้องมีหน้าร้านเนี่ยต้นทุนค่าใช้จ่ายส่วนนี้มันก็น้อยลงไปนะครับ ก็เลยทำให้เขาสามารถคิดราคาสินค้าเนี่ยในราคาที่ต่ำกว่าคู่แข่งได้นะฮะ แล้วก็ในกรณีเดียวกันนะครับบังเอิญนะครับลูกค้าชอบพอดีเลยนะครับที่มีมอเตอร์ไซค์ไปรับที่หน้าบ้านนะครับไม่ต้องขับรถไปส่งที่ขนส่งเองนะฮะก็เลยกลายเป็น win-win นะครับร้านค้าก็สามารถขายในราคาถูกได้แล้วลูกค้าก็บังเอิญชอบด้วยนะครับมันก็มีในกรณีนี้ใช่ไหมครับที่เราสามารถแตกต่างได้นะครับขายของในราคาถูกได้ แล้วก็บริการลูกค้าได้ดีกว่าเดิมได้ด้วย กลยุทธ์ที่2นะครับก็คือการมีกลุ่มลูกค้าอย่างชัดเจนนะครับภาษาเชิงธุรกิจเขาจะเรียกว่าการมี segmentation กับ targeting ที่ชัดเจนนะฮะแปลเป็นภาษาง่ายๆนะครับก็คือต่อให้เรามีของ1ชิ้นเนี่ยเราก็จะพยายามไม่ขายของกับทุกคนนะครับเพราะว่ามันขายยากนะครับ คือในโลกแห่งความฝันเนี่ยเราก็อยากจะขายให้ได้ทุกคนด้วยงบการตลาดที่น้อยที่สุดใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างยากนะครับถ้าเรามีกลุ่มลูกค้าชัดเจนเนี่ยเราจะวางโจทย์การตลาดกับวางโจทย์การทำธุรกิจได้ดีกว่า ยกตัวอย่างเช่นนะครับในธุรกิจของโทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ยเนาะมันก็จะมีตลาดอย่างชัดเจนใช่ไหมครับสมมติผมบอกว่าตลาดมือถือเนี่ยถ้าผมมีมือถือหลักหมื่นบาท 20,000 บาทเนี่ยผมจะขายทุกคนหรือเปล่าโดยรวมแล้วมันก็ไม่ใช่นะฮะมือถือมันก็จะมีตลาดหรือว่ากลุ่มลูกค้าอย่างชัดเจนเนาะยกตัวอย่างเช่นมือถือที่เป็นแบตอึดสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมมือถือที่เป็นกล้องสวยสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปมือถือที่เป็นแบบมีปากกาสำหรับการทำงานสำหรับคนวัยทำงานใช่ไหมครับมือถือพวกนี้ก็คือมือถือที่ออกแบบมาสำหรับลูกค้าเฉพาะกลุ่มนะครับก็จะมี range ราคาของมันมีฟีเจอร์สำคัญของมันแล้วก็มีวิธีการสื่อสารสำหรับกลุ่มลูกค้าเหล่านี้เฉพาะกลุ่มเลยนะสำหรับเรื่องนี้นะครับหากเราอยากศึกษาเพิ่มเติมนะครับไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดที่เรียกว่า STP Analysis นะครับเดี๋ยวผมจะมีบทความผมอยู่ตรงนี้นะครับสามารถไปอ่านได้แต่โดยรวมแล้วเราต้องมองให้อย่างชัดเจนนะครับว่ากลุ่มลูกค้าเราเนี่ยเขาเป็นใครกันแน่นะแล้วทีนี้เนี่ยตลาดของเรามันจะชัดเจนมากขึ้นนะฮะอย่างไรก็ตามนะครับธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้นหลายๆที่นะครับอาจจะไม่ได้มี segmentation หรือว่า targeting อย่างชัดเจนนะครับบางทีเราก็ต้องอาจจะแบ่งลูกค้าเป็นแบบทำเลใช่ไหมครับลูกค้าที่อยู่แถวทำเลนี้ลาดพร้าวรามอินทราเยาวราชทองหล่ออะไรอย่างเงี้ยนะพวกนี้ก็ถือว่าเป็นการทำ segmentation หรือว่าการทำ targeting แบบนึงเหมือนกันทีนี้ก็คือกลยุทธ์ที่3นะครับก็คือเรื่องของความได้เปรียบทางธุรกิจนะครับภาษาอังกฤษก็คือ competitive advantage นะครับความได้เปรียบทางธุรกิจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราพูดบ่อยในโรงเรียนบริหารนะครับบางคนอาจจะบอกแค่ว่าแบบไอ้บริษัทเจ้านี้เนี่ยมันเงินลงทุนเยอะมันรวยมันมีโรงงานเป็นของตัวเองมันก็เลยได้เปรียบเนี่ยคู่แข่งสามารถกีดกันคนอื่นได้นะฮะแต่ว่าความได้เปรียบจริงๆแล้วมันไม่ได้แปลแค่ว่าธุรกิจใหญ่สามารถมีได้แค่เจ้าเดียวนะครับบางทีธุรกิจขนาดเล็กเนี่ยก็มีความได้เปรียบได้เหมือนกันยกตัวอย่างเช่นสมมติผมเป็นธุรกิจขนาดเล็กผมอาจจะมีประสบการณ์ขนาดนี้มาก่อนนะครับสมมติผมบอกว่าผมอยากจะเปิดบริษัทบัญชีเนี่ยแต่ว่าผมทำบัญชีมาแล้ว20ปีอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็คือถือว่าผมมีความรู้เฉพาะตัวค่อนข้างเยอะนะครับผมก็มีความได้เปรียบเหนือคนอื่นหรือว่าในกรณีเดียวกันนะครับถ้าผมแบบมี connection มีเส้นสายมาเยอะนะครับผมเริ่มทำมาประมาณ10ปีผมมีเพื่อนเยอะผมมีเพื่อนร่วมงานเยอะเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นความได้เปรียบของธุรกิจในขนาดธุรกิจเล็กๆของผมนะฮะในกรณีที่ดีที่สุดนะครับก็อาจจะกลายเป็นว่าเรามี patent เรามีองค์ความรู้ที่คนอื่นไม่สามารถลอกได้มีสิทธิบัตรอะไรพวกนี้เนาะอย่างไรก็ตามมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องขนาดนั้นก็ได้นะครับธุรกิจหลายๆที่นะครับทำเลดีก็ถือว่าเป็นความได้เปรียบเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าบ้านผมเนี่ยอยู่ใจกลางทองหล่ออยู่ใจกลางเยาวราชเนี่ยมีคนเดินผ่านวันละหลายพันหลายหมื่นคนเนี่ยมันก็คือความได้เปรียบที่เจ้าอื่นๆสามารถลอกได้ยากหรือว่าถ้าจะลอกจริงๆนะครับก็คือต้องใช้ต้นทุนที่ค่อนข้างสูงนะครับถึงจะสู้กับผมได้เอาเป็นว่าก็ลองไปปรับดูแล้วกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยสถานะธุรกิจเราเนี่ยมันอยู่ประมาณเท่าไหร่เรามีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงบ้างผลิตภัณฑ์เราเนี่ยมีกลุ่มลูกค้าที่ชัดเจนหรือยังนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถสร้างนะครับกลยุทธ์ธุรกิจที่เหมาะกับสินค้าของเราได้ หัวข้อที่3นะครับก็คือเรื่องของการบริหารคนนะครับ หัวข้อนี้เนี่ยจะเรียกว่าการบริหารคนก็ได้นะครับ แต่ว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันก็ถูกผูกกับว่าเรามีเงินเท่าไหร่ เรามีทรัพย์สินเท่าไหร่นะฮะเราก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าธุรกิจออนไลน์ในสมัยนี้นะฮะต่อให้เราไม่มีเงินลงทุนเยอะเนี่ยเราก็สามารถเริ่มต้นได้ง่ายแล้วเนาะถ้าบอกว่าเป็นสมัยก่อนนะครับอยากจะเปิดหน้าร้านหน้านึงนะฮะต้องมีค่าตกแต่งต้องมีค่าเช่าที่นะครับมันก็อาจจะต้องมีงบการตลาดหรือว่างบการทำธุรกิจแบบ5ล้าน10ล้านบาทเนาะกว่าจะเริ่มต้นได้แบบเป็นกอบเป็นกำหรือว่าแบบในระยะยาวเนาะแต่ว่าในสมัยนี้เนี่ยเราแบบเงินเริ่มต้นหลักแสนบาทหลักล้านบาทเนี่ยก็สามารถเริ่มทำอะไรเล็กๆเป็นของตัวเองได้แล้วนะครับถ้าเรามีช่องทางเป็นช่องทางออนไลน์การบริหารคนในเชิงธุรกิจก็คือเรื่องของ operations management นะครับการบริหารการปฏิบัติงานส่วนมากก็คือการตีออกมาว่าแบบตอนเริ่มต้นเนี่ยมันต้องมีหน้าที่อะไรบ้างที่สำคัญสำหรับการเริ่มต้นนะและหน้าที่พวกนี้เนี่ยต้องมีพนักงานคนไหนมาดูแลบ้างใช่ไหมครับซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยจำนวนพนักงานที่มาดูแลเนี่ยมันก็จะตีกลายเป็นว่าแต่ละเดือนเนี่ยเรามีเงินเดือนที่ต้องจ่ายเท่าไหร่แล้วก็กลายเป็นว่าเงินลงทุนที่เราต้องใช้ในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยระยะเวลา1ปี3ปี5ปีเนี่ยมันคือเท่าไหร่บ้างนะครับจำนวนพนักงานเท่ากับเงินเดือนเท่ากับเงินลงทุนที่เราต้องใช้นอกจากนั้นนะครับก็จะมีเรื่องของโครงสร้างธุรกิจด้วยนะครับในโรงเรียนบริหารก็จะบอกว่าผู้บริหาร1คนหรือว่าคน1คนเนี่ยจริงๆแล้วสามารถดูแลพนักงานหรือว่าดูแลลูกน้องได้ประมาณ 5-7 คนเท่านั้นเองนะครับคือมันก็อาจจะมีคนที่เก่งที่ดูแลได้เยอะหรือว่าคนที่ไม่เก่งที่ดูแลไม่ได้เลยก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็คือ 5-7 คนเนี่ยกำลังดีที่สุดแต่ว่านะครับตอนเริ่มต้นเนี่ยเราก็อาจจะเลือกไม่ได้ก็ได้ใช่ไหมครับบางทีเราเป็นแบบเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กอะ่ะเราไม่ได้มีเงินจ้างผู้จัดการหรือว่าจ้าง manager เยอะๆนะฮะบางที1คนเนี่ยก็อาจจะต้องดูแลพนักงานแบบ10คน20คนก็มีเหมือนกันไอ้ส่วนเนี้ยก็เลี่ยงไม่ได้ก็ทำแบบเดิมต่อไปก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าอยากจะทำให้มันเป็นระบบเป็นโครงสร้างจริงเนี่ยก็อิงตามที่ผมเคยพูดไว้เมื่อกี้แต่ผมก็ต้องขอย้ำนะครับว่านี่เป็นแค่ภาพรวมโดยรวมนะครับมันไม่ได้เป็นแบบสิ่งที่เราสามารถเหมารวมได้ทุกที่นะครับเราก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับบางคนแบบเก่งเรื่องการบริหารจริงๆแบบดูแลลูกน้องได้เก่งจริงๆนะครับแบบใส่ใจมากๆเนี่ยคนพวกนี้ก็อาจจะดูแลลูกน้องได้เยอะหน่อยใช่ไหมครับเป็น10คนอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องนี้เนาะบางทีเราก็ดูแลได้แค่2คน3คนนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างว่าทักษะเราคืออะไรกันแน่เราเก่งเรื่องไหนแล้วก็เรามีเงินลงทุนในการจ้างคนมากแค่ไหนนะฮะหรืออย่างหลายๆที่นะครับมี partner นะครับมีหุ้นส่วนธุรกิจเนี่ยก็มีคนมาช่วยดูแลได้มากขึ้นใช่ไหมครับส่วนนั้นมันก็ลดค่าใช้จ่ายไปได้จากประสบการณ์ของผมนะครับลูกค้านะครับกับเงินที่หมุนเข้าบริษัทนะครับหรือว่ากำไรเนี่ยก็คือตัวตัดสินใช่ไหมครับว่าธุรกิจเราเนี่ยต้องมีการจ้างงานพนักงานมากแค่ไหนกันนะแต่ว่าถ้าเราไม่เห็นภาพจริงๆนะครับก็ไปลองสังเกตธุรกิจที่มีโครงสร้างใกล้ๆกับเราได้นะครับผมหมายถึงว่าแบบสมมุติผมอยากจะเปิดร้านอาหาร1ร้านเนี่ยถ้าผมไม่รู้ว่าผมต้องมีพนักงานกี่คนในการรับลูกค้า10โต๊ะ20โต๊ะเนี่ยผมก็ควรจะไปนั่งสังเกตธุรกิจร้านอาหารที่คล้ายๆกันที่อาจจะอยู่ในห้างใช่ไหมครับว่า ใน1กะเนี่ยเขามีพนักงานกี่คนและพนักงานจำนวนเท่านี้เนี่ยเขาดูแลลูกค้าได้ประมาณกี่โต๊ะกี่โต๊ะนะครับอย่างที่ผมบอกในหัวข้อของการตลาดกับแผนธุรกิจครับคือหลายๆอย่างเป็นเรื่องของการออกไปเก็บข้อมูลเนาะถ้าเราไม่รู้เราก็แค่สละเวลา1วันหรือว่า3ชั่วโมงเนี่ยไปลองสังเกตหลายๆที่ดูนะครับว่าคนอื่นเขาทำยังไงกันนะครับแล้วก็เอามาปรับให้เหมาะกับโครงสร้างของเรานะครับหรือว่าสำหรับหลายๆคนที่เริ่มทำมาแล้วเนี่ยก็จะเห็นภาพได้ชัดเจนหน่อยนะว่าลูกค้าปัจจุบันเข้ามาเท่านี้เราต้องใช้พนักงานเท่านี้เนี่ยโอเคเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องง่ายเลยหัวข้อที่4นะครับก็คือเรื่องของการเงินนะครับหรือเรื่องของกำไรขาดทุนนั่นแหละ หัวข้อนี้เนี่ยถ้าเราไปดูในหลายๆที่นะครับเขาก็อาจจะสอนตัวเลขยุ่งยากของเราใช่ไหมครับสมมติผมไปดูแบบ DBD หรือว่าบริษัทขนาดใหญ่บริษัทมหาชนอย่างเงี้ยเขาก็จะมีงบการเงินมีตัวเลขยิบย่อยมาหมดเลยนะครับถ้าเราทำได้ระดับนั้นเนี่ยก็คือถือว่าดีนะฮะแต่ว่าถ้าเรายังไม่ไปถึงระดับนั้นเนี่ยมันก็มีจุดง่ายๆที่สามารถเริ่มต้นได้ก่อนนะครับพื้นฐานที่สุดเลยที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือจุดคุ้มทุนนะครับแปลว่าเราต้องขายสินค้าประมาณกี่ชิ้นเราต้องดำเนินกิจการมาประมาณเท่าไหร่นะครับเราถึงจะรู้สึกว่ามันแบบไม่เหนื่อยฟรีหรือว่าไม่ขาดทุนนะฮะ จุดคุ้มทุนเนี่ยจริงๆผมก็มีบทความสอนอยู่นะครับเอาเป็นว่าทุกอย่างที่ผมพูดมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีรายละเอียดอยู่ใต้วิดีโอนะสามารถไปกดดูได้หมดเลยนะฮะโดยเบื้องต้นก็คือเราเอากำไรจากการขายนะครับมาหารทุนเบื้องต้นที่เรามีทั้งหมดนะครับสมมติตอนแรกผมบอกว่าผมมีร้านค้าอยู่ผมแต่งร้านไปประมาณ1ล้านบาทเนี่ยสินค้า1ชิ้นของผมที่ผมขายเนี่ยกำไรโดยเฉลี่ยประมาณ500บาทเราเอา500บาทมาหาร1ล้านบาทนะครับก็เท่ากับว่าประมาณ 2,000 ชิ้นเนาะเท่ากับว่าถ้าผมอยากจะคุ้มค่าทุกอย่างที่ผมลงทุนที่ผ่านมาเนี่ยผมต้องขายสินค้าให้ได้ประมาณ 2,000 ชิ้นนะครับถ้าขายมากกว่านั้นเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของกำไรต่อเนื่องแล้วแต่ว่ามองเป็นกำไรต่อชิ้นบางทีมันก็ไม่เห็นภาพนะครับผมก็เลยอยากจะแนะนำให้ทุกคนดูเป็นจำนวนชิ้นที่ขายให้ได้ต่อเดือนด้วยนะฮะก็คือรายได้หรือว่ากำไรต่อเดือนของเรานั่นแหละภาษาเทคนิคก็คือเรื่องของการพยากรณ์ยอดขายนะครับแต่ว่าเบสิกก็คือให้พยายามเริ่มขายหรือพยายามเก็บข้อมูลดูก่อนสัก 1-3 เดือนนะครับแล้วก็ให้ดูว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย3เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันขายได้ประมาณกี่ชิ้นโดยเฉลี่ยนะฮะทีนี้นะครับพอรู้ว่า1เดือนเนี่ยเราขายได้โดยเฉลี่ยเท่าไหร่นะสมมติ20ชิ้น100ชิ้นใช่ไหมครับเราก็เอามาหารกับจำนวนชิ้นที่เราได้ในจุดคุ้มทุนนะครับว่าสมมติผมบอกว่าผมต้องขาย 2,000 ชิ้นผมถึงจะคืนทุนนะครับแต่ว่าเดือนนึงเนี่ยผมขายได้เฉลี่ย200ชิ้นอ่ะก็กลายเป็นว่าผมต้องทำอย่างเงี้ยไปประมาณ10เดือนนะผมถึงจะคุ้มทุนใช่ไหมครับการคิดแบบนี้คือการทำให้เราเห็นภาพนะครับว่าเราต้องดำเนินกิจการแบบนี้ไปอีกกี่เดือนกี่เดือนกี่เดือนเราถึงจะได้กำไรถึงจะหายขาดทุนหรือว่าถึงจะไม่เหนื่อยฟรีก็แล้วแต่นะครับแล้วถ้าเรามองว่าเอ้ยมันไม่โอเคเราอยากจะทำให้มันเร็วกว่านี้เราอยากจะได้เงินมากกว่านี้มันก็เป็นเรื่องของการไปหาช่องทางการขายเพิ่มเติมการทำการตลาดเพิ่มหรือว่าจะเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่ทั้งหมดเลยก็ได้แน่นอนนะครับทุกอย่างในวิดีโอนี้นะครับเป็นเรื่องของพื้นฐานแล้วก็ภาพรวมนะครับหลายๆอย่างในธุรกิจเนี่ยเราไม่สามารถเหมารวมได้เนาะมันก็จะมีปัจจัยอื่นๆที่แบบอธิบายเป็นคำพูดยากนะครับอย่างความคิดสร้างสรรค์หรือว่ากลยุทธ์หรือว่าความได้เปรียบทางธุรกิจของเราเนี่ยที่มีแค่ตัวเราครับที่จะรู้เท่านั้นเองนะครับคนอื่นไม่สามารถตีเป็นตัวเลขหรือว่าตีเป็นค่าแทนทุนได้นะทุกคนต้องตีค่าของตัวเองให้ได้เท่านั้นเองนะ สำหรับผมนะครับถ้าผมไม่รู้จริงๆเนี่ยส่วนมากก็คือออกไปเก็บข้อมูลใช่ไหมครับใช้เวลามากหน่อยหรือว่าถ้าอยากจะได้ตัวเลขแบบเป๊ะๆจริงๆก็คือลงมือลองทำเองดูเลยนะครับสัก 1-2 เดือนนะครับทีนี้จะเห็นภาพแล้วว่าตัวเราที่ด้วยทักษะเท่านี้ด้วยทรัพยากรเท่านี้ทำได้เท่าไหร่กันแน่นะหลังจากนั้นก็ปรับไปเรื่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะครับซึ่งวิธีการทำแบบผมเนี่ยมันจะเป็นวิธีที่เรียกว่าความเสี่ยงต่ำแต่ว่ามันก็จะไปช้าหน่อยนะครับถ้าทุกคนอยากจะมีความเสี่ยงสูงหน่อยหรือว่ามีเงินลงทุนมากหน่อยเนี่ยก็ใช้เงินลงทุนมากหน่อยเพื่อออกไปเก็บข้อมูลก็ได้ครับส่วนนี้ก็ไม่ว่ากันนะฮะวิดีโอนี้ก็ขอพูดแค่นี้นะครับถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ผมต่อไปได้วันนี้สวัสดีครับ